สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับผม เอาใจแฟนๆรถไถครับ รถ tractor ตอนนี้อยู่กับคันนี้ครับ New Holland ครับผม TT 3.50 ครับ50 แรงม้าครับ โอ้สวยๆครับเหมือนใหม่ๆเลยนะ อยู่กับตอยูคานี่แหละเหมือนเดิมครับทุ่งโล่งๆแบบนี้กว้างๆแบบนี้ ให้ดูแบบเป็นคลิปสั้นๆนะเนาะ ลมอาจจะแรงนะครับอาจจะเสียงแบบพัดๆๆนะให้ดู การทำงานครับของคันนี้ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูครับ ของนิวฮอลแลนด์ครับผม นี่ มาวันนี้มาทั้งได้ทั้งรถขุดแล้วก็รถไถครับแต่คันนี้ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าล่องนี่ยาวเหลือเกินครับ ยาวครับ ผมว่าเป็นร้อยๆไร่พุ่นละไถเนี่ย สุดจัดครับไหมเห็นไหมครับแมคโครครับอยู่ด้านหลังน่ะจอดกินข้าวครับ นี่ครับ ดูแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูสักอีกรอบหนึ่งเนาะก่อนกลับครับ ว่าไกลมากๆเลย ดูครับ ผานหก กับตอยูคาเก่าครับตอยูคาก็รื้อออกแล้วครับมันก็จะมีพวกรากอยู่ พอได้กึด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 อยู่ครับ รถไถนี่ถือว่าเป็น รถ ทางการเกษตรครับเครื่องจักรทางการเกษตรนะครับอเนกประสงค์ครับ ด้านหน้าก็เป็นตัวผานใบมีดดันดินด้านหลังเป็นผานพวนครับ ด้านหลังสามารถที่จะ ต่ออุปกรณ์เสริมได้ครับนะ ที่เห็นไปไกลๆเนี่ยอยู่ไกลนะครับ ไกลผมประมาณครึ่งโลน่าจะได้นะ อาจจะมือสั่นๆครับต้องขออภัยเนาะ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งก็คงกลับแล้วแหละ เดี๋ยวรอฝั่งนี้มาดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้น่าจะไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำมั้งน่าจะ 3-4 นาทีได้ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ กดกระดิ่ง ห่างหายจากการถ่ายรถไถมานานแล้ว ดูครับดู กว่าจะไปกลับรถมาได้ครับอยู่นู่นครับเกือบกิโลนึงครับนี่ไกลเกิน ไม่ได้บินโดรนครับใช้กล้องแบบนี้แหละซูมเอาครับ ส่องไกลเลย เสียงอาจจะเบาๆนะครับนี่ อาจจะหลอกตานะครับเพราะว่า ผมใช้เลนส์ซูมครับ ซูมเกือบกิโลหนึ่งอะลองดูดึงมาได้ขนาดนี้ รถใหม่ๆอยู่ครับ New Holland TT 3.50 ครับถาม คนขับเมื่อกี้บอกว่า50แรงครับ น่าจะ3สูบนะนี่คันนี้ นะมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมาใกล้ๆก็คงได้เห็นครับ ชัดๆเต็มๆ แล้วก็ลากลับเลยครับ เนียนๆ มาแล้วครับ ใกล้ๆเลย นะให้ฟังเสียงครับรอบนี้ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ สวัสดีครับ